ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ มาดูหน้างานครับ พรุ่งนี้จะมาลุยครับ แต่ ตาพามาดูหน้างานก่อน ถึงแล้วครับ โอ้ หน้างานหน้างานครับ โหมาได้ไงเนี่ยเรา ไป ไปดูหน้างานกัน ว่า ขุดตรงไหนครับ โอ้ สิจมบ่นี่ ใส่เบ็ดแล้ว โอ้ปลาไหลเลยนี่
บรรยากาศบรรยากาศเริ่มหนาวแล้ว
ครับ หนาว
รถดงเริ่มหนาวแล้ว
<laughs> เอ้า
บ่ต้องไปภูทับเบิกหรอก
<laughs> อยู่อยู่นี่ก็หนาว ครับ
ลางคนเขาบ่ฮู้เลยว่าปาละเนี่ยอยู่ไส
โอ้ตอน ตอนผมมาผมงงเลยนะครับ
ไม่รู้เลย
ครับทาง
มันยังมี หมู่บ้านอีกใช่ไหม
ครับ
เออ
ซับซ้อนมาก
นี่แหละตอนนี้มันเป็นหมู่บ้านที่พระราชินีเพิ่นจัดให้
อืม
พ่อหลวงรอเก่าเขาอะ
ครับ
รอเก่าจัดให้เด้ที่ทำกินเนี่ย
เอาขึ้นทางนี้กับทางโน้น
ไปแล้วพูดอ้อม
ไปอ้อมไปนู่นมัน
เออตัวนี้เขาเขา
แต่ทางนี้ไม่ต้องใช่ไหมครับ
เอ่อคุยกันนะคุยกัน สเต็ปงานสเต็ปงานเอายังไงแผนงาน
ไอ้ไอ้ไอ้คูเฟอร์ไถมาอยู่โหว่างดิน เนี่ยลูกงานนี่แหละให้นี่แหละ
ที่ เง่าไปทางไหนกว้าง
ขุดตรงไหนครับ
นี่แหละให้นี่แหละเขาจะจกอะไรนี่
ไปทางไหน ตรงไป
ยิงเลยค่ะมาปักท่งให้รถรถตรงนะเอาคู่นี่ใหญ่เออ
อืม
เขาจะเอาแท็ก
รถวิ่งได้
รถวิ่งได้
เขาจะเอาแท็กแลนเลยตัวปักทุ่งหัวท้ายแค่นั้นแหละเขาจะเอาแท็กแลนเลย
ยังวะหมอว่า
อ๋อ คือตรงนี้ก็เป็นคลองเลยใช่ไหมครับ
เพราะว่าให้จกตรงนี้เพราะว่าน้องพ่อเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆกันนี่ละปลาทุเรียนตรงวางนี่แหละ
เออ
ไอ้หมอตูบอก
แต่ฝั่งนี้ยังไม่ได้เอาดินขึ้นนะฝั่งนี้
ครับ
เออฟังนี่เขาเขาเขาสิจกมาด้านนี้เขาอ้อมไปพูด
เอาเอาเอาทางเอาทางนี้กับทางนู้น แค่นั้นเอง
อ๋อ อ๋อ ครับ
เออแล้วก็ที่เหลือก็เป็นเป็นพื้นที่สระ
อันนี้มาชนห้วย
กับคันคันคูนี่คือรถวิ่งได้ ประมาณนี้
อ๋อ
อะไรครับ
คันคูเอามาแปะทำถนน
คันคู่ใหญ่ว่างไหน
เออมามาแปะนี่
แต่แต่ว่าตัวนี้เอาประมาณสัก สามเมตร
สามเมตร ครับ
สามเมตรสี่เมตรละเอา
คู่นี่ได้ลูกคู่นี่คู่นี่ใต้
นี่เลยเอามาดินมากลางนี่
ดินมาขัง
ครับ
อย่างเดียวเลย
คู่นี่ หน้าเขากันแหละตั้งบน
เอาพี่เลยเอานี่
คู่นี่ใหญ่
เออพูดยังไงรถแล่นได้นะ
กับคู่คู่เขาเอาขึ้นสูง
ครับ
เอาใส่ที่สูบน้ำขึ้นนี้
สูบน้ำขึ้นหน้าจะจกกับน้ำไปลึกเลยผมว่า
ไปหน้า <laughs>
เอาในทาง
อืม
เอาแค่
ถ้าเหมือนเสาตัวเอา
เออเดี๋ยวเขามาเดี๋ยว
ตัวเดียวกว้างได้เอา
เออกว้างแค่ไหน
เจ้าเขามา
เอาทุ่งมาปักเลย
เออเขาจะมาปักจัดการแต่เสาก็ได้
ครับ
นี่
เดี๋ยวน้ำนี่ก็ต้องห่วงเลยมันมีน้ำอยู่แล้ว
โอ้ ดิน
สูบออกก็ได้น้ำบ่บ่มีจมดินบ่มีจม
จมไหมลุง
บ่จมบ่จม
บ่
ออกจากไหล
ถูกยังท่านเอากับบ้านนี่
<laughs> อันนี้เพิ่งเกี่ยวเสร็จแล้วครับ
นะ
เพิ่งเกี่ยวเสร็จบ่ เกี่ยว
เออเกี่ยวเสร็จ
อืม
นี่เฮ็ดให้มันมาตรงกันกับตัวนี้ จากนั่น ขึ้นมาเพราะท่านนั้นว่าเป็นอย่างเดียวก็จิปรับเองได้
อ๋อครับ อันนี้ล่ะ
น
อันี่นี้กลบเลย
ก็จก จกขึ้นแค่สุดแม่โคจกขึ้น
ขึ้นปิดไฟฝั่งนี้นะครับ
เออฟังปิดทั้งทั้ง
ไปฝั่งโน้น
เออ
จกไปนี่เลยนะ
เออจกไปอ่อม
แปะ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 ใช่ไหม
เออเอาใส่ให้มันสูงก่อน
ครับ น้ำ
น้ำเดี๋ยวสูบบอกก็ได้
อ๋อครับ ต้องสูบน้ำออก
อืมเดี๋ยวนั่นสูบยังท่านออกกับบานเนี่ย
อ๋อ อ๋อเขาทำรอบเป็นถึงโน่นเลยเหรอครับ
เออ
คือจะเป็นทางมานี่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 ไปนู่น ครับได้ครับ ดินไม่มีจมแล้วลุง
จม ไหนก็บ่จม บ่มีจม
โอ้ นี่ครับ มีปลาไหมลุง มีปลาไหม อืม
เดี๋ยวจะสูบออก
เนี่ยครับสูบต้องสูบน้ำออก เพราะน้ำมันเยอะเวลา ใส่ดินไปอ่ะมันจะไหลกลับมา
เออเดี๋ยวจะสูบ
คือตัวนี้ก็จะขุดทำเป็นคลองใหม่เลย
เดี๋ยวเออ ของเอาขึ้นไปพุ่นนะ
ครับ
มันเป็นข้อง
ไม่ไม่
เอาประมาณ
ต้องเอง
คลองครับ
ให้มันสูงให้สูงเท่าที่ยัง
ครับ คลองเอาใหญ่ไหมครับ
นะ
เฉพาะเอาแค่ดินพอใช่ไหมครับ
เออใช้ดินพ่อ
ครับ
ไม่ไม่ป้าจังไหนอ่ะ ป้าจุ๊จ๋าไม่ไม่ป้าจังไหนอ่ะ
อืม
ป้าจุ๊จ๋า ไม่ไม่ป้าจังไหนไปทางนี้ขวาเดียว
ร่วงเยอะ ครับ มีเม็ดข้าวเต็มเลย
เป็นนะตอนนี้มันเป็น ลม
ครับ ลุงก็มาปักหลักไว้เลยก็ได้ครับ
เออเดี๋ยว
เดี๋ยวผมก็ขุดตามหลักนั่นแหละ มีอะไรบอกเลยครับ ทำแบบไหน
เดี๋ยวจะมาปักเราไว้เดี๋ยวโทรถามลูกสาวก่อน ต้องต้องการแบบไหน เดี๋ยวจะมาปักให้เพื่อน
เช้ารถมากก็มาเช้าต้องกับปัก
มาปักขึ้นอีกก็ได้ก็ยาก
ดูดินนะครับ
ยางข้างล่างนี่จกคู่
ไม่แต่ถ้าเราเราคุยกันเข้าใจคนขับเขาจะจะรู้เลยว่าโอ้ยังไงจะสวย
จกมือแมคโคร
ตายไหน
เนี่ยก็จะรู้แหละครับ เป็นไงลงได้ไหม
ลงได้ลูกไม่จมตอนนี้ไม่จม
บ่
พอสักเลยไม่จม
อืม
แค่นี้ไม่จมตัวเนี่ยเขายังลงเลยลาดพลานหินข้างล่างพลานหิน
ครับ
มันไม่จม
งู คลองอ่ะไม่มีจมมารับประกันเลยไม่มีจม
ทางใต้มันเป็น ล้านหิน
ลานหิน
ลงไปเลย
อืมมันไม่จม
จมหรือบ่จมเดี๋ยวเขา
อืมจกมันก็ได้
มือแทงมือเดี๋ยว
เดี๋ยวเฮาไม่จมคันไงก็รถจกของหลวงนี่นะรอบข้อเนี่ยคันแบบไงเนี่ยมันลงเหมือน ของเฮานี่บ่ผ่าน
โอ้สว่าง อาดบานออแท้
อืม
ดันอยู่ต้น แต่ว่าอยู่แล้ว
นู่นตีมาบอลที่ตรอก
ไปเบิ่งกองหมอโปไปเบิ่งของ
สวนทุเรียน
ไปสเต็ปต่อไปนี่ทุเรียนเขา
อ๋อ
ไปเบิ่งดูดูป่าทุเรียน
เป็นหน่วยเลยเนี่ยน่ะ
อ๋อ
ผมเบอร์ได้เซี่ยวพี่ทุเรียน
ไปไปกิน
เดี๋ยวปักไง
ไปกินทุเรียน
ถ้าถ้างบ
เอานี่เลยนี่
ถ้ามันดูสวยพอจะขยาย
ใกล้เคียงกันคือพออยาก
อืม
กองสินะ
แนะนำว่า
นี่ผมหมอทุเรียนผมบอกเลยว่า
เอาครับคุยกันนะครับ
รากทุเรียนเวลาเขาโตจริงๆนะครับ
นี่เจ้าที่สองครับ
จากโคนเขา
พอดีเลยคุณน้อง
เจ้าที่สาม
มาหาเราเนี่ย
นี่ธุระที่คุย
ผมว่า
เนี่ย
น้ำอยู่นี่เดี๋ยวที่หลังมานี่
ประมาณสักสองเมตร
ได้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 
ใช่ ใจตก
พูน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 เดี๋ยวเดี๋ยวไปจอดก่อนไปจอดห
ครับ
เออไปไปไป
อดสวนก่อน
ไอ้ยังน้องจกสาบ่จกสาบ่พี่สิจกเนี่ยจกจกจก
ยกยกยก
โอ้ยน้องสาวคู่เนาะ
แต่ไอ้บ่อยากจบเนี่ยสาไอ้อยากจบเรื่องอื่นครับ
จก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 เขาว่า เห็นพี่เอาแกะมาลงก็จะขนมาลงวะ โอ้อะไรเลย
นี่พอดีพอดีเลยครับ
คู่บ่ได้เนี่ยขนาดเป็นคู่ได้เนี่ย
เออเนี่ย พูดมันจะไปถึงของลุงไปกะว่าประมาณ
คู่เกษตรเรื่องดีแล้ว
ตรงนี้มันไกลห่วยเนาะ
ลุง ลุงปักไว้เลยครับลุงจะเอาขนาดไหน
เออแล้วลุงจะปักมาให้
จะเอาสเต็ป
ครับ
นะลูกนะ
ใดตัวหมื่นเสามาปักธงเลย
ลุงปักไว้เลย เอาดินก็ต้าเอาขึ้นข้างนั้นบ้างให้มันคู่มันใหญ่ก็ดี
จะได้
โอ้แต่ไอ้ต้น
ครับ
ก็ว่า
เรามองแต่ตรงนี้ไอ้ตรงนี้มันไม่มีต้นตรงนั้นเลย
ถ้าเฮ็ดแบบตัววาเนี่ยไปเฮ็ดนำเลยบอกว่าเอาแค่นี้มานี่
เออปกติมันต้นหนึ่งไงของต้นน่ะมันตายไง
แต่บ่มีทางยางนี่ มึงมานี่มึงโตกันแท้แน่นอนเลย
เขาจะปลูกย้อนสอนไงปลูกฟันป่าไงปลูกต้นไม้
มึงจะไปอาศัยหวยหลายมึงอาศัยรถมึงเลียนอ้อมนี่ก็ได้แหมมึงให้
เอา ลุดลุด มอไซค์ไปก่อน
เป็นไงน้อง
แม่นบ่เฮ้ย
พี่ไปเสยหอดบักย่างไก่วะ
โอ้สุภาพบุรุษหลายอยู่เด้อนี่
มาเลยเนี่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 ยตาว่าเดี๋ยวตาจะเลยเขาดันนอน
นี่สุภาพบุรุษหลายอยู่ใช่อ้าวอ้าวมีแต่คนที่ซื้อหุ้นกันเลยท่าน
หมอให้หมอทางคันคันบอกป้อมขายนะหมอ
สองคนน่ะ ซื้อทางนี่ซื้อทางนี่ระวังแดนนี่
ป้อมขายนะเขาเอายิงทางเขามาเลย
บ่ให้ซื้อดอกขนาดกูบ่ให้ซื้อกูเฮ็ด
ยิงทางกูรถกูมาดันอะไรมาหน้ามึง
มาเลยน้ำแดนนี่
อันนี้จกออก ฮอดพุ่นมันไม่ติดทุเรียนต้นนั้นเหรอ
ก็เรียนนี่บ่อีหลีเท่านั้นว่าที่ขายสามแสนก็สิเอานี่
มันไรดีสิ
ลูกสาวสิซื้อให้
ยอมเดี๋ยว
มันต้องไปด้วยทุเรียนต้น
เดี๋ยวลุงเนี่ยปักหลักเขาเขาว่าปักหลัก
เออเข้าใจแล้วนึกว่ารอบสวน
เป็น เดี๋ยวดึงเสียกเอาปอฟางมาผูกนิดๆเลยตรง
คันใหญ่ไปไหน
เด็ด เอาดินมาพูดเหรอน้อง
คันใหญ่ไปไหนรถถามคันใหญ่ไปไหนน้อง
โอ้ยใหญ่เด้น้อง
เอาคันน้อยๆว่าได้วะ รถเล็กน้อยเลย
ว่าสัตว์
เรียกพูดหน่อยอ่ะ
เออ
อินน้องกับจกวะอีคู่กับจกตะก
เออนั่นแหละที่
ที่
มอจกเป็นบ่อเพื่อปลูก
ที่จกบอที่จกอันแดนนั่นพ่อใหญ่แหยมแม่
เออเอาพ่อมาปลูกว่านปลูกนี่
เฮ็ดเป็นร่องบ่
นี่แหละทีนี้ปลูกของพี่ละ
มีรถเขามีมี
บ่มีเอา
มีปีกมีหูสร้างมีสโลป
โอ้ยงามร่องเขาสวยนะร่องเขาสวยไปเบิ้
ไปเบิ่งของอ้ายเด้อไปเบิ่ง
เออไป
งเขาก่อน
อ้ายเฮ็ดแล้วไปเบิ่งของอ้าย
ไปดูของลุงออนนะครับสวย
ลูกเขากรีด
บ่แม่นเพราะว่าห้องห้องของ
บ่ใช่เขาเบิ่งในยูทูบ
ของน้องแล้วมัน มันปลูกแล้วแหมมันต้องตามสไตล์การปลูก
เออ
เป็นคลองเออจกเป็น
เด้
เออ
มันเป็นจกเป็นตัว
คลอง
แอลซื่อๆแหม
เออใช่ใช่หนอมาวันนี่
ไปเบิ่งไปเบิ่งก่อน
ไปเบิ้ง เออนั่นแล้วก็เบิ้งจกตัวนี้
อ๋ออันนี้ของเดี๋ยวคุยของลุงโป
อ๋อ
เขา
ก่อน
ของของลูกปลูกก่อน
มีจกก็จะเป็นคลอง
ไม่เอาเอาแค่เฉพาะตรงนั้นถึงแค่ทุเรียนต้นนี้
เขา เออ ตรงนี้
หาเฮ็ดเป็นสา
นู่นแล้วไปถึงนู่นแล้วของลุงเหรอนู่นแล้วจะได้กว้างแน่จังหน่อยถ้างบประมาณโอ้มันน้อยจ่ายต่อแล้ว
มันฮอดใสฮอดใสบัตร
จ่ายไปทางไหนว่าคลองวะ
เอาจะทำยาวถึงไหนครับ
นี่แหละน้ำนี่ลูกนี่ศพนี่
อ๋อ
เอาให้รถแล่นอ้อมนี่ก็ได้
ไว้สั่นแน่ของลุงมาสั่นแน่
ตัวแอลไหม
ประมาณ
ตักน้ำได้
สิบห้าเมตร
อืม
ปล่อยน้ำแค่สามชั่วโมงก็เหลือเพื่อเราพี่เรา
คนมองเลย
มาถึงแนวพี่เด้มันสั่นเด้มันไงเด้
ตอนเย็นเนี่ยบรึ้งเลย
มันใหญ่เด้ยังวะ แล้วมันก็บ่หน่อยเดี๋ยวก็จกขึ้นเลยดินเราเอาดินมาพูดเป๊ะรถไถมาปักไปเอง
เยอะครับดิน อืม
เนี่ยมาถึงแนวต้นเขาต้น
อ๋อเอาแค่สุดตรงนี้
เออสุดนี้ลูกไปนู่นกินต้นกล้วยอยู่มันก็ไก่
ไปถึง ถึงต้น ครับ
อย่างจะได้ก็
ได้ครับ
หกเจ็ดเมตรแปดเมตรพุ่นละเด้อนี่เก้าเมตรพุ่นละบ่ได้สิบเมตรเลย
ครับ
ยี่สิบศอกพุ่น
สิบห้านะครับ
อืมประมาณเออประมาณนั้นลืมแล้วเพราะว่า แต่เขาถ้าถ้ามีคนติว่ามันสวยก็เอาดินขึ้นให้ครูเขาใหญ่ยังน้อยเขาก็ว่างไว้อย่างพี่
เออถูกต้องครับ
ใช่ไหมลูกนะ
ครับครับ
เออต้องเข้าใจนะลูกเนาะ
ครับสำหรับคลิปนี้
เออเอาสวยเอาสวยไว้
แล้วแดนนี่ของพ่อไม่ได้
ก็ฝากกดไลค์กด
คนเขาคนเขา
ทำอะไรดอก
แชร์
เคยขุดเขารู้
แดนเนี่ย
กดติดตามให้
ทำยังไง
ทำก็ตาม
ผมด้วยครับ
ก็สวย
ต้องเราทำให้
บ่ทำมึงก็ต้องแล่น
สวัสดีครับ
มันดี
อ่าโอเค
พาหนีคือเก่าล่ะเฮ้อ